นี่ ตัดผมเด็กบ้านนอกเนาะ ชาว เอฟ ซี ขอมาว่าเนาะ ตัดผมเด็กบ้านนอกให้ดูหน่อยใช่ไหม อ่า คุยอะไรก็คุยไปว่าก็เพื่อนไหนคนไหนอยากดูบอกเพื่อนบอก
บอกดูชื่ออะไรครับ
บอกเพื่อนมาชื่ออะไรครับ
อิน
นี่ วิธีการตัดทรงนักเรียนผมก็เคยดูให้หลายครั้งแล้ววันนี้ผมตัดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง คือ พ่อครับว่าไงพ่ออยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมพ่ออยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม พ่อชื่ออะไรครับ
ปิน
หืม
ปิน
พ่อชื่ออะไรบอกแล้ว
เร็วปิน
บอกพ่อมา
พ่อไปตัวชื่อปิน
พ่อชื่ออะไรเอ่ย
พ่อไปตัวชื่อปิน
พ่อชื่ออะไร
จำชื่อพ่อไม่ได้
พ่อไปตัวชื่อปิน
อืมแต่ตาตาชื่อเขียวหางขาดใช่ไหม เขียวหางขาดนี่ชื่อตาใช่ไหม ถ้าเขียวลิงทโมนนี่เป็นหลานตาออนเนาะ <laughs> เขียวหางขาดนี่คือตาเนาะ เออเขียวลิงทโมนนี่หลานตาออนว่าเนาะ เขียวคนนี้ชื่อเขียวมีโคว่ะเนาะ อืม
มีความสุขนะ
เออเออมีคนนี้หันหน้าเข้ากล้องหน่อยมาทางนี้มาทางนี้เออหันหน้าเข้ากล้องหน่อย
อี โอเค
กองเชียร์กองเชียร์มาด้วย มีกองเชียร์มาด้วยเอากองเชียร์ก็พูดหวัดดีเพื่อนข้าว่าจะหวัดดีเพื่อนด้วย
สวัสดีค่ะ
เออมาอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆนี่เออนั่นแหละหวัดดีเพื่อนข้า
เพื่อนค่ะ
เออ
หนูยังไม่หลุดจากบ้านลำเด็กดิ
เออนั่นแหละต้องคุยอย่างนั้นคุยหาเพื่อนน่ะคุยไปเขาไม่ว่าหรอก
มีการ
เพราะอันนี้มันร้านช่างอ้อนบาร์เบอร์
เวลานั้นมันยังตลกเลย
ยูทูบเบอร์ ติดตามชมเอาเองนะครับวิธีการตัดทรงนักเรียนโดยใช้เบอร์สองเป็นตัวตัดด้านบน
เบอร์สอง
แล้วเอาเบอร์หนึ่งเป็นตัวตัดด้านข้าง ดูนะครับนี่เนาะ นี่เบอร์หนึ่งตัดด้านข้างดูนะปืดปืดปืด
ไม่ร้องไห้เลย
ปืด อ่าให้ดูด้านข้างนิดนึงเออให้ดูด้านข้างนิดนึง ดูนะครับ ปึ๊บนี่วิธีตัดด้านข้างปึ๊บให้ดูชัดๆเลยเออกองเชียร์อยู่ตรงนี้กองเชียร์อยู่ตรงนี้เออ กองเชียร์ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
พ่อกองเชียร์ชื่ออะไรเหมือนกัน
ชื่อปิ่น
พ่อคนตัดชื่อเขียวหางขาด <laughs> ตาคนตัดชื่อเขียวหางขาดหัวเราะหัวเราะหัวเราะ ให้ตาให้ตาดูด้วยเออ
หัวโล้นหัวโล้น
ไม่ร้อนไม่ร้อนอย่างนี้เขาเรียกตัดทรงนักเรียนให้ดูด้านหลังนะครับวิธีตัด
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บตายตาย
คือขวัญขวัญขวัญมานี่มานี่อืม นี่ให้ดูด้านหลัง ทีนี้มาดูด้านข้างขวานะครับเวลาตัดพอหลังจากเราใช้เบอร์หนึ่งเสร็จ แล้วก็เอาเบอร์นี้มานี่
อันนี้เบอร์
พี่ตัวต้องพูด
อันนี้เบอร์ศูนย์ครับเนี่ย
อันนี้อ๋อ
เบอร์ศู ฮะ
เอาเบอร์ศูนย์มา
มีเบอร์ศูนย์ด้วยเหรอ
อ่าเมื่อกี้นี่เราใช้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองข้างบนแล้ว ทีนี้เราก็มาเอาเบอร์ศูนย์ตัดด้านข้างปึ๊บ
อุ้ยทำไมเสียงดังจังอ่ะ
มันจะเกลี้ยงเลย มันจะสวย
โอ้
อืม
เต๋อ
เออ นั่นแหละกองเชียร์ก็คุยด้วย คุยด้วย
เสียงตลกแหละ
เออกองเชียร์คุยด้วย เออ กองเชียร์ก็มาด้วย ร้านช่างอ้อนบาร์เบอร์เป็นอย่างนี้แหละเออมีกองเชียร์ด้วย เออ
อย่างกับพระเลย
กองเชียร์น่ารักด้วย อืม
เต๋ออย่างกับพระ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ กองเชียร์ช่วย
ระวังผมเข้าปาก
เออ ไม่เข้า ไม่เข้า อ่า
หัวโดน
ครับช่างอ้อนตัดผมสนุกมากเลยครับ เพราะว่าคนกองเชียร์ก็มาด้วย ตอนนี้มันยุคฟุตบอลโลกเขากำลังกำลังฮิตกันอยู่ว่ายูทูบเบอร์ต้องต้องคุยเรื่องบอลโลกด้วยเนาะ
พี่เต๋อหัวโล้น
อืม
เชื่อพี่เต๋อหัวโล้นแหวพี่เต๋อ
อืม อืม เมื่อคืนนี้อิหร่านชนะหรือแพ้ชนะเนาะ
ไม่ได้ดูเลย
หัวร้อนเหมือนคนใหญ่เลย
อืมไม่ได้ดูเลย
ดูกันไปตัดตรงปลายตัดตรงปลายตัดตรงปลายตัด
เออเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บเดียวเออ เออ เดี๋ยวจะตัดให้ เดี๋ยวจะตัดให้
อุ้ย ไม่ให้แม่ตัดให้ดีกว่า
อืม อืม
ไม่ให้ตรงตรงปลาย
เอาผมมัน
อุ้ยทำไมผม
มาอีกต้อง
อืม
ผมผมผมคนนิ่มมาก
ตัดอีก
นี่ครับ พอใช้เบอร์หนึ่งเสร็จแล้วก็เอาเบอร์ศูนย์เก็บข้างล่างอย่างนี้มันจะเป็นทรงนักเรียนสวยมากเลยเนาะครับเนาะ อ๋อ
ถ้าทรงนักเรียนมันจะทำให้สวยขึ้น
อืม
แต่เหมือนพระที่หนึ่งเขาจะหัว
ทำมือใส่หน่อย ทำมือใส่หน่อย เออสวัสดีครับอ่ะเนาะ
ไปอยู่อย่างเงี้ย
สามนิ้วสามนิ้วอ่ะ เชียร์
พี่เต๋อดูตรงนั้นดิหัวพี่เต๋อล้น
เออ เออทำให้ดูก้มนิดนึงก้มลงนิดนึง
เห็นไหมหัวพี่เต๋อล้น
เออ ก้มลงนิดนึงเอออย่างนี้
ก้มลงก้มลง
อย่างนี้ก็ตัดง่ายนี่ ต้องให้เด็กก้มนิดนึงนะครับนี่
โอ้หน้าพี่เต๋ออ้วนมากในกล้อง หน้าก็อ้วนเลยอะหน้า
<laughs> เออ เอาบอกเพื่อนๆในในอนุบาลอยู่อนุบาลไหนนะ นางอยู่อนุบาลไหน
อุ้ยหนูอยู่ปหนึ่ง
ปหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงใช่ไหม
ใช่อันนี้อยู่อนุบาลสองที่โรงเรียน
มีเพื่อนกี่คน มีเพื่อนกี่คน
หนูมีเพื่อน
มีชื่ออะไรบ้าง
สามสิบคน
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เอาจำได้สามคนก็พอ
ผู้หญิงชื่ออะไรบ้าง
โอเค หนูเอาเพื่อนรักแล้วกันนะ
เออ เพื่อนรักมีกี่คน
ลูกขวัญ
เออ ลูกขวัญเกต
เก ต ครีม
เออเกม
แล้วก
ขึ้นอ็ยู่ห้องขึ้น
เออเอาที่คนสนิทสนิทกัน
น้ำนิ่ง
อยู่อยากขึ้น
สายแก้ว
อืม
น้ำนิ่งสายแก้วแล้ว
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เมษา
เออ เมษานี่ เมษานี่อยู่หมู่ไหนนะ
ออย
เมษาหมู่ห้า
ออยสุกตา
อ้อย ตุ๊กตาโอ้จำได้หมดเลย
เออ
มีแค่นี้
ครีมครีมล่ะ
อ่า ครีนนี่อะไร
ครีมครีมด้วยครีมเอาด้วยไง
เออ โอ้ รู้จักคนเยอะนี่
แล้วแฟนหนูชื่ออะไร
อ่า
แฟนหนูยังไม่มี เปิดเทอมมาแฟนมาก็เลิกเลย
<laughs> แฟนมันก็เลิกเลย โอ้ไม่เอาแล้ว ไม่ชอบแล้วเนาะ
ใช่ตัวเตี้ย
ยังเด็กเลย
อืม
มีเพื่อนแอบชอบด้วย
อืม
พี่ตัวอะไรเนี่ย
อืม นี่แหละครับ ตัดทรงนักเรียนแบบง่ายๆ ช่างบ้านนอก ช่างอ้อนกันงา ช่างหล่อนี่แหละครับ ง่ายๆนิดเดียว
รอแต่ภาพผม
ให้ เอฟซีดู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 ด้านหน้าทีนี้ดูด้านหน้าเออด้านหน้านี่เราทำอย่างนี้แล้วเอาหวีใหญ่มาเก็บอีกรอบนึงแล้วก็กึบข้างหน้าให้เขาเสมออย่างนี้นะครับเนี่ย
ตัวหัวโล้น
เดี๋ยวเอาหวีใหญ่มาแต่งให้นิดนึงนะครับอืม
เห็นไหม
ดูนะครับ
หัวโล้น
นี่เอาหวีใหญ่แต่งอย่างนี้นะครับ ดูด้านหน้าให้ชัดๆเลยโอ้
โอ้ยยังรอ
เขาเป็นคนดีมากเลยคนนี้นั่งเฉยเลยตัดง่ายเนาะ
ยังรอเป็นพระ
หวีใหญ่เก็บอย่างนี้นะครับ ส่วนไหนไม่ไม่นวลกลมกลืน แล้วก็มาแต่งให้เขานิดนึงอย่างนี้
อุ้ยเดี๋ยวต้องดูเลยดิ
นานเห็นไหม นั่งตรงๆเออให้นั่งตรงๆอย่างนี้เออ
นั่งตรงๆครับ
เออครับ
สรุปสรุปเป็นผู้ชายคนเลย
ให้ให้คุณตาเขียวหางขาดให้รู้จักเนาะ คุณตาเขียวหางขาดอยู่ที่กรุงเทพเนาะ อยู่ที่อะไรนะพระประแดงหรือมินบุรีฮะ
ที่โคราชไหม
ไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ตรงไหนเออเป็นวิ่งแท็กซี่ไปทั่วเนาะ
กรุงเทพ กรุงเทพหรือโคราชก็ไม่รู้
เออนี่นี่อย่าไปบังอย่าไปบังกล้องยาย
กรุงเทพ อย่าบังก็
อ่า
อย่า
ยาย
อืมยายหรืออาฮะ
ตา
เออตาก็ยาย <laughs> จะทำให้เออนี่อย่างนี้แหละครับ ให้ดูชัดๆเลยนะ นี่ โอ้ช่างอ้อนนี่ตัดให้ลงยูทูบเบอร์ให้ด้วยเนาะ ครับก็ชาวเน็ตเขาขอมาว่าตัดทรงนักเรียนแบบง่ายๆให้ดูหน่อยเขาว่าอย่างนั้น เราก็ตัดง่ายๆให้ดูแล้วเนี่ยไม่กี่นาทีหรอกเนี่ย ครับทีนี้เรามาดูด้านหน้าเนี่ยเราก็แต่งให้อย่างนี้ แต่งให้กึบให้เสมอนิดนึง ดูนะ มีกองเชียร์กองเชียร์จะฝากอะไรถึงชาวเน็ตไหม นะฝากถึงไหม
ฝาก
ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ คุณตาอ้อนด้วยเนาะ
โอเค
คุณปู่อ้อนด้วยเออไง
แล้วก็
เออกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ลุงเขียว
ครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับนี่ดูนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเต๋อด้วย
อ่า ให้น้องสวยด้วยนั่งตรงๆแล้วให้ดูปึ๊บให้ดูด้านหลัง
เต๋อ โอ้ยหล่อหล่อจังเลย
หล่อจังเลยให้ดูด้านหลังเนี่ยให้หมุนกล้องให้ดูนิดนึงครับ ครับนี่คือทรงนักเรียนแบบแบบบ้านนอก
หัวโล้น วีเตอร์หัวโล้น
ทรงนักเรียนแบบบ้านนอกตัดง่ายๆนะครับครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ ได้กี่นาทีนะ